อันนี้คือประตูพลแสนนะครับ เป็นประตูน้ำที่เข้าไปในเมืองนะครับ นี่แนวกำแพงเมืองยาวเลยครับเนี่ย โคราชยังอนุรักษ์ได้ดีอยู่นะครับ นี่ครับแนวกำแพงเมือง รอบเมืองยังมีอยู่นะครับ เสมาไปบัง ส่วนมากคนจะรู้จักแต่ประตูชุมพลนะครับ ไม่ค่อยรู้จักประตูพลแสน